ท่านประธานครับ การมีรัฐธรรมนูญที่สะท้อนเจตจำนงของประชาชนอย่างแท้จริงเนี่ยเป็นรากฐานที่สำคัญของระบอบประชาธิปไตยนะครับหลายปีที่ผ่านมาเราได้เห็นประชาชนและนักวิชาการจำนวนมากออกมาแสดงความกังวลใจนะครับถึงปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่เรามีอยู่นะครับซึ่งถูกร่างขึ้นโดยไม่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ และแม้จะมีการทำประชามตินะครับก็เป็นการทำประชามติภายใต้บรรยากาศของความกลัวจึงเกิดเสียงเรียกร้องมากมายนะครับในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ทางประชาชนได้มีส่วนร่วมและประชาชนเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง และหลายปีที่ผ่านมาครับ สังคมไทยก็มีการพูดคุยอย่างมากนะครับพูดคุยกันถึงปัญหาของรัฐธรรมนูญปี 60 ว่ามีปัญหาอย่างไรนะครับและการที่การเมืองไทยอยู่ในภาวะที่พร้อมจะสะดุดตลอดเวลาก็เป็นเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ท่านประธานครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเชื่อว่ามีหลายท่านนะครับก็ติดตามการประชุมของคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษนะฮะโดยรัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การนำของท่านนายกอนุทินนะครับได้ประกาศนโยบายสำคัญเรื่องของการผลักดันการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะฮะและมีการระบุจะจัดให้มีการออกเสียงประชามติควบคู่กับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้นปีหน้านี่ถือเป็นสัญญาณที่น่ายินดีสำหรับประชาชนทั้งประเทศนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อพิจารณาคำแถลงนโยบายในวันนี้นะครับผมพบว่ามีรายละเอียดในประเด็นรัฐธรรมนูญอยู่เพียงบางเบาเพียงไม่กี่บรรทัดเท่านั้นเองอีกทั้งท่าทีของท่านนายกรัฐมนตรีในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้เกิดข้อสงสัยนะครับว่าท่านเองมีเจตนารมณ์ในการผลักดันเรื่องนี้อย่างเต็มที่มากน้อยแค่ไหนอย่างเช่นต้นปีที่ผ่านมานะครับท่านเคยมีการแสดงท่าทีว่าไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญเพราะเกรงว่าจะมีปัญหาทางกฎหมาย และช่วงปลายปีที่แล้วถ้าจำกันได้นะครับการพิจารณาพรบประชามติในที่ประชุมสภาแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่สำคัญต่อการคืนอำนาจให้ประชาชนเนี่ยก็มีเหตุให้ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความจนต้องล่าช้าออกไป เหตุการณ์เหล่านี้นะครับอาจทำให้ประชาชนกังวลว่าคำประกาศล่าสุดว่าจะผลักดันการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยจะมีความต่อเนื่องและจริงจังมากน้อยแค่ไหน อีกทั้งคดีความทางการเมืองอีกหลายกรณีที่สังคมให้ความสนใจนะครับก็อาจจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ ด้วยเหตุนี้นะครับ ผมจึงอยาก ขอใช้โอกาสนี้นะครับเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับอยากให้ท่านได้ย้ำเจตนารมณ์ของท่านอีกครั้งถึงความตั้งใจจริงในการผลักดันการทำประชามติเพื่อนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้สมาชิกสภาและประชาชนที่ได้ติดตามการแถลงนโยบายในวันนี้นะครับได้รับทราบ และขอความกรุณาท่านนะครับได้อธิบายเพิ่มเติมว่ารัฐบาลจะเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางและมีความหมายได้อย่างไร เพื่อให้การจัดทำรัฐธรรมนูญครั้งนี้นะครับเป็นกระบวนการที่ทุกคนรู้สึกว่าเป็นเจ้าของร่วมกันอย่างแท้จริงนะครับซึ่งผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าประชาชนชาวไทยต่างปรารถนาให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นเครื่องมือในการสร้างอนาคตของประเทศที่ทุกคนมีสิทธิ์ร่วมกันกำหนดและเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพของคนรุ่นปัจจุบันและคนรุ่นต่อไปครับขอบคุณมากครับ